ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยรองศาสตราจารย์ดร.Danuvas Sagarik
สวัสดีค่ะ ดร.ดนุวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกมลชนก สวัสดีท่านผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
ค่ะ ความเสี่ยงสำหรับปี 2023 ถ้าดูภาพใหญ่เราก็จะเห็น landscape ความเสี่ยงชัดมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาลองคลี่ออกมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความเสี่ยงของโลก ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทั้งระยะสั้นกลางยาวมีอะไรบ้างที่น่าสนใจคะ
ครับ จากรายงานความเสี่ยงโลกนะครับ หรือว่า Global Risk Report 2023 ซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่มาเร็วๆนี้นะครับ โดย World Economic Forum เนี่ยมีความเสี่ยงที่น่าจับตาหลายอย่างหลายประเด็นหลายมิติทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระยะ 2 ปีแล้วก็อีก 10 ปีนะครับ โดยในปีนี้เองเจ้าตัวรายงานฉบับของปี 2023 นี้นะครับ ทาง World Economic Forum เนี่ยก็ได้ฉายภาพให้พวกเราได้เห็นนะครับ ว่าจากนี้ไปอีก 2 ปีมันมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องเผชิญนะครับ เรียกได้ว่าเป็น short term risk หรือว่าเป็นความเสี่ยงระยะสั้นนะครับ รวมไปถึงความเสี่ยงที่เขาประเมินว่าจากนี้ไปอีก 10 ปี ก็คือมองยาวไปจนถึงประมาณสักปี 2023 นะครับ เรียกว่าเป็น long term risk มีอะไรที่เป็นความเสี่ยงบ้างนะครับ ซึ่งหากเรามองไปแล้วเนี่ย ก็จะพบว่ามีหลายมิติที่น่าสนใจนะครับ แต่น้ำหนักเนี่ยนะครับในระยะสั้นในช่วง 2 ปีจากนี้ไปนะครับ ทาง World Economic Forum เนี่ยก็ให้น้ำหนักค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไปที่ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางด้านสังคม หรือว่าเป็นมิติที่เรียกว่าเป็น societal dimension นั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยความเสี่ยงที่มาอันดับหนึ่งในระยะสั้นนะครับ ในช่วง 2 ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็คือเรื่องความเสี่ยงด้าน cost of living หรือต้นทุนค่าครองชีพนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าพอพูดแบบนี้แล้วทุกคนก็พอจะเห็นภาพ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้โลกนั้นเผชิญกับคำว่า global inflation หรือภาวะเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลมาตั้งแต่เรื่องการระบาดของโควิดนะครับ ฝั่ง supply chain
อืม
ของหลายประเทศที่เรียกว่าผลิตได้น้อยลงจำกัดลงนะครับ เกิดการขาดแคลนของชิ้นส่วน ส่วนประกอบของสินค้าหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมถึง อุตสาหกรรมอื่น ๆ ด้วยนะครับ แล้วเรายังเจอประเด็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งก็ทำให้ต้นทุนอาหาร ต้นทุนพลังงาน ต้นทุนปุ๋ยอาหารสัตว์ต่าง ๆ เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทำให้ราคาอาหารในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยนะครับ จากหลายเหตุผลที่เราเห็นกันมาเนี่ยก็ทำให้ความเสี่ยงที่มาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่จะกระทบต่อมวลมนุษยชาติ กระทบต่อความเป็นอยู่นะครับ กระทบต่อผู้ที่มีรายได้น้อย หรือแม้แต่รายได้ปานกลางก็ตามเนี่ยก็คือความเสี่ยงที่เกิดจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองดูเนี่ยตอนนี้หลายประเทศเนี่ยเริ่มเห็นผลชัดเจนแล้ว เพราะว่าข้าวของแพงอาหารแพง
ค่ะ อืม
หลายคนเนี่ยความเป็นอยู่ก็ยากลำบากนะครับบางประเทศเนี่ยอาหารเนี่ยนะครับแม้แต่เนื้อไก่อย่างผมเคยเห็นข่าวนะครับที่สื่อต่างประเทศรายงานเนี่ยสำนักข่าว AP รายงานว่าหนึ่งในประเทศอียิปต์นะครับแม้แต่เนื้อไก่ที่เป็นส่วนหน้าอกไก่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เป็นของหรูไปแล้วนะครับคนต้องหันมาบริโภคพวกปีกไก่หรือว่าขาไก่แทนนะครับอันนี้ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าหลายประเทศเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นแล้วครับ
อืม ค่ะเรื่องของวิกฤตค่าครองชีพที่สูงขึ้นก็น่าจะส่งผลเรื่องของหนี้สินครัวเรือนก็น่าจะสูงขึ้นไปด้วยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ถ้าเราไปมองนะครับผลกระทบเนี่ยถามว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจาก ค่าครองชีพสูงขึ้นเนี่ยมันจะไปตกกับใครส่วนไหนก็ต้องบอกน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราพูดถึงค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับผลกระทบที่ผู้คนในสังคมได้รับเนี่ยมันจะไม่เท่ากันตรงนี้นะครับเป็นเหตุที่ World Economic Forum นะครับเขาได้ระบุว่าเรื่องค่าครองชีพเนี่ยเป็นผลกระทบที่อยู่ในหมวดสังคมนะครับไม่ได้อยู่ในหมวดเศรษฐกิจหลายคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันไปตกอยู่ในหมวดสังคมคือถ้าท่านผู้ฟังลองเข้าไปกดคำว่า Global Risk Report 2023 ดูเนี่ยจะเห็นภาพที่เขาจัดอันดับไว้เลยนะครับแล้วเรื่องของ cost of living หรือค่าครองชีพเนี่ยเขาให้เป็นแถบสีแดงซึ่งพอเรามาดูตารางว่าแถบสีแดงเป็นหมวดไหนเนี่ยมันจะมีคำว่า societal ระบุไว้นะครับส่วนถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะคือ
อืมค่ะ
economic นะครับปรากฏว่าเขาระบุให้เป็นมิติด้านสังคมก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือปัจจุบันเนี่ยค่าครองชีพที่สูงขึ้นพอเรามองวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยคนที่ลำบากคือกลุ่มคนที่รายได้น้อยกลุ่มคนที่เป็น ผู้ใช้แรงงานหรืออาจจะขึ้นไปถึงชนชั้นกลางด้วยซ้ำนะครับแต่คนที่มีรายได้สูงเนี่ย อาจจะไม่กระทบมากตรงนี้เราอาจจะพอเห็นภาพชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหารนะครับค่าเล่าเรียนของบุตรหลานนะครับเรื่องของค่ายารักษาโรคนะครับหรือปัจจัย4ต่างๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมี ผลกระทบที่เรียกว่าสูงกว่าเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นเนื่องจากรายได้ก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าในหลายประเทศยกตัวอย่างในยุโรปเองเนี่ยเนื่องจากผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งวันนี้ก็ครบรอบ1ปีพอดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่มันเป็น แรงกดดันให้ค่าครองชีพสูงก็คือเรื่องของต้นทุนพลังงานนะครับอันนี้ในยุโรปก็จะได้รับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับทำงานได้รายได้รายวันอย่างเงี้ยก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้มากก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นปัญหามิติทางด้านสังคมนะครับแล้วมันจะไปขยายในส่วนของความเหลื่อมล้ำไปขยายในส่วนของช่องว่าง ระหว่างคนที่มีรายได้สูงกับคนที่มีรายได้น้อยด้วยครับ
ก็จะส่งผลให้เกิดทางแบบ ขาลงของเศรษฐกิจไปด้วยนะคะ
ครับอันนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าปัญหาเรื่องต้นทุนค่าครองชีพที่สูงขึ้นเหมือนที่คุณกมลชนกบอกเลยนะครับว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานตรงกันไปเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพอต้นทุนการผลิตต่างๆมันสูงนะครับความสามารถของผู้คนในการจับจ่ายใช้สอยมันจะน้อยลงนะครับมันจะซื้อของได้น้อยลงก็จะส่งผลต่อเนื่องไปนะครับเป็นปัญหาขาลงของเศรษฐกิจอันนี้เองเนี่ยนะครับพอเราเห็นความเสี่ยงแบบนี้
ค่ะ
จริงๆเมืองไทยนี่ก็ใกล้ช่วงเลือกตั้งนะครับคงต้องไปจับตาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วจะมีนโยบายจากทาง ฝ่ายไหนอย่างไรบ้างที่เป็นผู้กำหนดนโยบายนี้ออกมาเพื่อเรียกว่ารับมือกับเรื่องปัญหาค่าครองชีพที่จะเพิ่มสูงขึ้นและตอนนี้มันเป็นกระแสที่กำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับผมมีเพื่อนชาวต่างชาติหลายประเทศในวงการวิชาการด้วยเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าตอนนี้ ราคาค่าครองชีพในส่วนต่างๆอาหารการกินที่พักการเดินทางนะครับล้วนแล้วแต่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เห็นได้ชัดเป็นอันดับแรกในระยะสั้นครับ
ค่ะพอคลี่ดูความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในระยะสั้นก็จะเหมือนจะเจอว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของสภาพอากาศ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมเข้ามาติดอยู่ในความเสี่ยงมากเป็นถ้าเป็น10ความเสี่ยงเนี่ยก็จะเจอ5อันดับเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับอันนี้เป็นประเด็นที่ทาง World Economic Forum ก็ list ขึ้นมานะครับในเขาจะอันดับ 10 อันดับแรกนะครับของความเสี่ยงระยะสั้นเนี่ยปรากฏว่ามันจะไปตกในหมวดที่เป็นสิ่งแวดล้อมหรือ environmental category เนี่ยนะครับถึง 5 รายการเลยแล้วพอไปเข้าไปดูเนี่ยก็จะพบว่าโลกเราก็ยังเจอความเสี่ยงเรื่องของ natural disaster หรือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับอย่างเร็วๆนี้เราก็คงจะเห็นเรื่องของสถานการณ์แผ่นดินไหวใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแบบเรียกว่าไม่คาดคิดมาก่อนนะครับหรือเรียกว่าเป็น unthinkable ก็คือคิดไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงนะครับซึ่งโลกเราเนี่ยก็ยังเผชิญความเสี่ยงเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับรวมถึงWorld Economic Forum เนี่ยใช้คำว่า extreme weather นะครับคือสภาพอากาศแบบแปรปรวนแบบสุดขั้วเลยนะครับอาจจะร้อนจัดน้ำท่วมจัดหนาวจัดนะครับซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งใน10มิติ10เรื่อง10ความเสี่ยงระยะสั้นเนี่ยมีเรื่อง ต่างๆเหล่านี้อยู่ประมาณครึ่งนึงเลยนะครับ
ค่ะเราจะเห็นว่าพอมันมีความเสี่ยงนี้ออกมานะคะแน่นอนภาครัฐในทุกประเทศก็ต้องลุกขึ้นมาที่จะพูดคุยกันเตรียมรับมือกับความเสี่ยงเหล่านี้ในขณะที่ประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเองค่ะก็อาจจะต้องเข้าใจสถานการณ์เราต้องเตรียมพร้อมรับมือหรือว่า ปรับตัวยังไงรวมไปถึงองค์กรด้วยก็ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมคิดว่า เรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่นะครับแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องรายวันมันไม่ใช่เรื่องปากท้องมันเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูนะครับหากเราไม่มีนโยบายที่ชัดเจนหากเราไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดมลพิษการลดพลังงานนะครับอย่างใน ประเทศไทยหรือในกรุงเทพเราก็จะเห็นนะครับเรื่องของ PM 2.5 อันนี้ผมคิดว่ามันกระทบต่อคุณภาพชีวิตคนกระทบต่อสุขภาพกระทบต่ออะไรหลายๆอย่างนะครับในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยพอสมควรเพราะฉะนั้น ทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมถึงประชาชนด้วยผมว่าเราต้องหันมาใส่ใจนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยลดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะมลพิษต่างๆนะครับเพราะว่าหากเราไม่ร่วมมือกันเนี่ย พอมันเกิดเหตุการณ์มันเกิดภัยพิบัติมันเกิดโรคระบาดนะครับมันเกิดผลพวงที่มาจาก climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันกระทบทั้งเรื่องเศรษฐกิจกระทบเรื่องสังคมเรื่องสุขภาพหลายอย่างทีเดียวครับ
ในมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากเรื่องของวิกฤตค่าครองชีพที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจขาลงนึกถึงเรื่องของหนี้สาธารณะด้วยนะคะอาจารย์
ครับจริงๆเรื่องของหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงต่อเนื่องกันมาเลยนะครับตั้งแต่โควิด -19 ระบาดแล้วนะครับแล้วก็ส่งผลให้รัฐบาลของหลายประเทศเนี่ยจริงๆก็ต้องใช้การกู้เงินเข้ามานะครับเพื่อเยียวยาเพื่อประคองเศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะไปบวกผสานกับนะครับเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้ ความสามารถในการประกอบกิจการนะครับนำเงินมาจ่ายภาษีเป็นรายได้รัฐเนี่ยน้อยลงนะครับรวมกันหลายๆมิติเนี่ยก็ทำให้ภาครัฐผมเชื่อว่าก็จะอยู่ใน สถานการณ์ที่ค่อนข้างมีความ ตึงเครียดพอสมควรนะครับนี่ยังไม่นับ ความเสี่ยงที่ยังไม่หยุดยั้งในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือสงคราม
อืม
รัสเซียยูเครนซึ่งตอนนี้ก็ยัง ongoing นะครับก็ยังดำเนินต่อไปยืดเยื้อกันต่อไป ประเด็นนี้World Economic Forum ก็จัดอยู่ในความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องความเสี่ยงทางด้านเขาเรียกว่าเป็นภูมิรัฐศาสตร์นะครับ geopolitics ซึ่งผมมองว่าสุดท้ายก็จะมี economic impact ก็คือผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเหมือนที่คุณกมลชนกได้ตั้งประเด็นไว้นะครับคือเชิงเศรษฐกิจเนี่ย ความเสี่ยงมันจะเป็นลักษณะของทางอ้อมนะครับจากประเด็นเรื่องของค่าครองชีพเรื่องการเผชิญหน้าระหว่างประเทศต่างๆในโลกนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมพวกนี้รวมกันเนี่ยนะครับมันจะมีผลทางอ้อมส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีความผันผวนได้สูงครับ
ค่ะในรายงานมีพูดถึงความเสี่ยงสำหรับประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆไหมคะเฉพาะเจาะจงแต่ละประเทศไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วนะครับผมคิดว่าหลาย ประเทศเนี่ยนะครับก็จะเผชิญความเสี่ยงที่มีลักษณะเป็น common risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงที่เผชิญร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคือถ้าเราไปมองเรื่อง climate change นะครับมันอาจจะแยกพรมแดนได้ค่อนข้างยากเพราะว่า เมื่อสภาพอากาศนะครับภูมิอากาศเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลือกในส่วนของอาณาเขต หรือพรมแดนของประเทศต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นหากเพื่อนบ้านเรานะครับมีการสร้างมลพิษ มีไฟป่าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนโอกาสที่มันจะพัดเข้ามานะครับในบ้านเราเนี่ยก็มีสูงนะครับหรืออย่างที่เราเห็นเรื่อง geopolitical risk หรือว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดความ พิพาทข้อพิพาทหรือสงครามระหว่างสองประเทศก็จริงนะครับแต่เวลาผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า มันเกิดผลกระทบกับ supply chain ต่อไปในหลายๆประเทศในโลกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเนี่ยมันมีการลักษณะของการพึ่งพิงพึ่งพา กันพอสมควรทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าพลังงานการนำเข้าวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ยกตัวอย่างในกรณีรัสเซียยูเครนเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สองประเทศทำสงครามกันเนี่ยนะครับผลกระทบเนี่ยมันเกิดทางตรงกับกลุ่มที่เป็นคู่ค้าสำคัญนะครับ
อืม
แล้วมันก็เกิดผลกระทบทางอ้อมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ยุโรปเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องต้นทุนค่าครองชีพสูงอาหารแพงพลังงานแพงนะครับจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยพอยุโรปลำบาก suffer หนักเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเป็นขาลงถึงแม้อาจจะยังไม่เข้า recession ก็ตามนะครับ แต่ความสามารถหรือกำลังซื้อลดลงเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้นักท่องเที่ยว จากยุโรปเนี่ยมีกำลังที่จะมาท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยน้อยลงตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เรามองตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะครับของหลายประเทศในโลกมากขึ้นนะครับจากความ ที่เราเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า globalization หรือโลกาภิวัตน์มันเกิดการพึ่งพิงพึ่งพากันเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลิงก์มันค่อนข้างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะลิงก์ความเสี่ยงต่างๆก็เกิดขึ้นประเทศต่อประเทศต่างๆก็คือร่วมกันก็คงจะต้องจับตาความคืบหน้าต่อไปนะคะว่าจะมีความร่วมมือระดับโลกที่จะพาไปสู่อนาคตแบบไหนจะพากัน ผ่านความท้าทายนี้ไปได้ยังไงนะคะอาจารย์
ครับผมคิดว่าอาจจะต้องหาลักษณะของความร่วมมือนะครับที่จะเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้รัฐบาลประเทศต่างๆก็คงเห็นแล้วล่ะนะครับว่า จากนี้ไปอีก2ปีอีก10ปีเนี่ยเราเจอความท้าทายที่เป็นความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เราอาจจะวิเคราะห์กันได้ก็คือความพร้อมในการรับมือความเสี่ยงประเภทต่างๆเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะมีไม่พร้อมหรือมีไม่เท่ากันในแต่ละประเทศหรือการ ให้ความสำคัญในการรับมือกับความเสี่ยงตรงเนี้ยนะครับเองก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยยกตัวอย่างเช่นเราเจอความเสี่ยงในเรื่องด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเศรษฐกิจหรือแม้แต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยแต่ความพร้อมของแต่ละประเทศ ในการตั้งใจที่จะรับมือหรือเตรียมการรับความเสี่ยงของแต่ละมิติจะไม่เท่ากันถ้าให้ผมประเมินวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นน้ำหนักนะครับใน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างในบ้านเราเองก็ตามเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นน้ำหนัก ในการพยายามรับมือกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากหมวดที่เรียกว่าเป็น environmental risk
ค่ะ
หรือความเสี่ยงในเชิงสิ่งแวดล้อม
อันนี้สำคัญมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
วันนี้นะครับขับรถไป บนถนนหนทางในกรุงเทพเนี่ยเห็นป้ายนะครับนโยบายต่างๆเตรียมการเลือกตั้งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับWorld Economic Forum เนี่ยให้น้ำหนักนะครับกลุ่มสิ่งแวดล้อมเยอะมากเรายังไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะครับที่ชัดเจนเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมการในการรับมือกับ climate change นะครับเรื่องของการเตรียมการในการรับมือกับ natural disaster นะครับหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือแม้แต่เรื่องของ biodiversity loss หรือความหลากหลายทางชีวภาพที่จะหายไปซึ่งตรงนี้เป็นความเสี่ยงระยะยาวนะครับต้องเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นชัดแล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยประเทศเดียวด้วยนะครับผมเชื่อว่าในหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไปโฟกัสที่เรื่อง cost of living เนี่ยผมคิดว่าหลายประเทศคงพยายามโฟกัสอยู่ตอนนี้การลดค่าครองชีพอย่างในสเปนนะครับเห็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็จะพบว่าสเปนก็พยายามมีโครงการนะครับสนับสนุนเรื่องของปุ๋ยนะครับให้เกษตรกรเพราะว่าตอนนี้การนำเข้าปุ๋ยมันแพงใช่ไหมครับจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอย่างรัฐบาลสเปนก็พยายามนะครับอัดฉีดเงินไปพอสมควรในการช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อลดต้นทุนค่าปุ๋ยทำให้ราคาอาหารมันไม่โดดขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้อาจจะเห็นได้ชัดแต่ว่าหลายๆมิติเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นถ้ามันสามารถครอบคลุมได้นะครับแล้วบางมิติอย่างที่คุณกมลชนกตั้งประเด็นเลยอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นที่มันต้องร่วมมือกันนะครับประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถทำเองได้ต้องร่วมมือกันนะครับเราเห็นเวทีใหญ่ๆของโลกแหละอย่างเวที COP อะไรต่างๆแต่ว่าพอถึงขั้นตอนของการนำไปปฏิบัติเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะในระดับนโยบายของประเทศต่างๆด้วยก็น่าจะต้องส่งเสริมในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่า ก็แน่นอนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโลกก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้มานานเหมือนกันนะคะอาจารย์ความพยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องเนี้ย
ครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ สำคัญแต่อาจจะขับเคลื่อนยากเพราะมันอาจจะสวนทางนะครับคือบางส่วนเนี่ยอาจจะสวนทางกับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เราเน้นภาคอุตสาหกรรมเน้นการผลิตเน้นการขยายกำลังการผลิตนะครับอย่างไทยเราเองเนี่ยเราก็มีพูดชัดเลยนะครับในเวที
อืม
APEC เรื่องของ BCG ทีเนี้ยก็ต้องไปดูแล้วครับว่าคือการนำเสนอเนี่ยผมคิดว่าโอเคละเห็นภาพแต่ก็ต้องไปติดตามดูว่าและที่เรานำเสนอไปอย่างเวที APEC เรื่อง BCG เนี่ยการขับเคลื่อนเจ้า Green Economy เนี่ยนะครับให้เป็นรูปธรรมเนี่ย เราจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนทำอย่างไรให้มันเกิด
อืม
win-win ทั้งฝั่งผู้ประกอบการทั้งฝั่งผู้บริโภคด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าท้าทายทีเดียวแหละนะครับคือนโยบายเนี่ยอาจจะพอเห็นได้แต่การนำไปปฏิบัติเนี่ยนะครับให้เป็นรูปธรรมเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมต้องช่วยกันติดตามนะครับช่วยกันพยายามคอยสอดส่องว่ามันมีหรือยังแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ค่ะเพราะก็ ต้องยอมรับนะคะว่า หลายๆฝ่ายเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะคะรวมถึงแม้
ครับ
แต่หลายประเทศเองเขาก็มีนโยบายแก้ปัญหาอย่างเช่นโลกร้อนสิ่งแวดล้อมต่างๆนี่ก็คือทำน้อยเกินไป
ใช่ครับผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ท้าทายเนื่องจาก ในการปฏิบัติจริงๆเนี่ยบางครั้งมันไปฉุดไปชะลอนะครับทำให้กระบวนการผลิตอาจจะมีความซับซ้อนนะครับหรือบางนโยบายเนี่ยออกไปบอกประชาชนนะครับให้ช่วยกันยกตัวอย่างเช่นประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าลดการปล่อย
อืม
มลพิษต่างๆเนี่ยบางทีความร่วมมือจากประชาชนก็น้อยหรือการบังคับใช้กฎหมายก็อาจจะทำได้ยากนะครับยังยกตัวอย่างในกรุงเทพทุกวันนี้เรายังเห็นรถยนต์หรือว่ารถที่ขนส่งต่างๆเนี่ยปล่อยควันนะครับไม่ว่าจะเป็นควันดำผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยถ้าหากใช้รถใช้ถนนเนี่ยคงเห็นแล้วครับ รถกระบะบางคันเนี่ยควันดำมากๆเลยนะครับเร่งเครื่องทีเนี่ยโอ้โหน่าตกใจมากก็ยังเห็นสามารถขับไปได้โดยที่ไม่ได้ถูก จับหรือไม่ได้มีการ เรียกว่ามีบทลงโทษอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็เราก็ยังเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ซึ่งมันจุดเล็กๆน้อยๆรวมกันหลายๆจุดเนี่ยมันก็สร้างปัญหานะครับหรือความเสี่ยงให้เกิดขึ้นตามที่ World Economic Forum เนี่ยเขาได้พยายาม list มาให้เราแล้วล่ะนะครับก็ต้องเหลือแต่ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆที่ ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เห็นจุดเน้นพอสมควรเท่าไหร่นะครับเช่นเรื่องของ
อืม
Cyber Crime นะครับอันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่
ค่ะ
World Economic Forum เนี่ยให้ทั้งในระยะสั้นระยะยาวเลยนะครับ Cyber Crime ซึ่งเป็นความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราพูดกันเยอะเรื่องของการเข้าสู่ยุคดิจิทัลต่างๆนานาใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำงานนะครับแต่ความเสี่ยงก็คือเรื่องของ Cyber Crime Cyber Security ต่างๆตรงนี้เนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมก็คาดหวังว่าเราจะได้เห็นการเน้นย้ำมากขึ้นทั้งในเชิงนโยบายเชิงการนำไปปฏิบัติจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ